นี่นะครับ มาให้ดูอีกเซตหนึ่งนะ นี่เป็นไทโซโคนะครับ ไซส์เล็กที่กำลังปั้นอยู่นะ ตัดทำรากแล้วนะครับ แล้วก็พวกนี้เป็นหัวไม้หมดเลยนะ ผมขัดฟอร์มไปแล้วนะครับ สวยตีกิ่งออกทุกอันเลยอ่ะกล้องเห็นไหมในกล้องอ่าเห็นไหมครับ ใบก็ดีนะฮะมันมีต้นหนึ่งใบสวยมากอยากพามาดูนะคือต้นนี้ นี่ผมคัดฟอร์มไปแล้ว ใบต้นนี้สวย ไม่แน่ใจในกล้องจะเห็นไหม แม่อันนี้กดให้หนูกดมือถือลงเออ เห็นไหมมันจะมีความเงาเงาแข็งมากสวยเทียบใบนะนี่อันนี้ใบเขียวๆปกติใช่ไหมมาเจอใบต้นนี้มีความเคลือบเคลือบเคลือบนะ นี่ให้ดูใกล้ๆต่างกันชัดเจนนี่นะครับใครสนใจปลูกชวนชมนะก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือไทโซโคส่วนผมเนี่ยไทโซโคเยอะมากเลยนะฮะแล้วก็พยายามคัดฟอร์มไว้สวยๆทั้งนั้นอ่ะนี่กิ่งออกครบอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ